เด็กเคยทำภารกิจพลาด มันคือเหตุการณ์ที่หนังไม่ได้เล่า ก่อนจะเริ่ม Predator Badlands มันมาจาก comic ครับ ถ้าใครยังไม่เคยอ่าน ก็กดติดตามแล้วไปฟังกันเลย เด็กได้รับภารกิจมาจากพ่อของเขา ให้ลงไปเอาแกนพลังงานในยานอวกาศ ที่ตกอยู่บนดวงจันทร์แห่งหนึ่ง โดยที่เด็กมากับพี่ชายอย่างเควยครับ แต่ภารกิจนี้เควยหลีกทางให้กับน้องชายได้ฉายเดี่ยว เพื่อที่น้องจะได้พิสูจน์ตัวเอง เด็กบุกเข้าไปในยานตามลำพัง ข้างในนั้นถึงจะเก่าแก่เป็นหมื่นปี แต่ก็ยังมีระบบป้องกันตัวเองอยู่ครบ โดยคนสั่งการคือคอมพิวเตอร์ AI อัจฉริยะที่คอยปกป้องร่างของเจ้านาย ที่พักผ่อนอยู่ในเครื่องช่วยชีวิต เด็กเจอทั้งหุ่นยนต์โดรน ทั้งฝูงแมลงรุม แต่เด็กก็เอาตัวรอดมาได้ จนเจ้า AI ได้ประกอบตัวเอง รวมกับแกนพลังงานที่เด็กตามหา กลายเป็นหุ่นยนต์รูปร่างหน้าตาคล้าย Predator เพื่อนๆให้คะแนนความเท่ของหุ่นนี้กี่คะแนนเต็ม 10 ลองพิมพ์บอกหน่อยนะครับ แล้วทั้งสองคนก็เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่มีจังหวะหนึ่งที่เด็กได้หลบการโจมตีของหุ่นยนต์ทำให้มันพลาดไปทำแผงควบคุมเครื่องช่วยชีวิตของเจ้านายพัง ปรากฏว่าเครื่องช่วยชีวิตมันเสื่อมสภาพมานานแล้วครับทำให้เจ้านายที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้คอยปกป้อง ได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จังหวะที่เจ้า AI กำลังเผลอ เด็กก็ได้จัดการร่างหุ่น และชิงแกนพลังงานมาจนได้ หุ่นยนต์ AI ไม่อยากให้เทคโนโลยีนี้ไปถึงมือเผ่าพันธุ์เยาจาครับ เพื่อปกป้องข้อมูลที่อยู่ของเจ้านาย หุ่นยนต์ AI จึงทำลายยานอวกาศ รวมถึงตัวเองไปด้วยเลย เด็กหนีรอดออกมาแบบฉิวเฉียด แต่เขาก็เสียแกนพลังงานไป หลังจากที่เคยวนกลับมารับ และทั้งสองกลับไปที่ดาวยาวจาพราม เด็กก็ถูกพ่อของตัวเองด่า และไล่เขาไปให้พ้นหน้า ถ้าใครไปดู Predator Badlands ที่ฉายในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ ก็จะรู้แล้วนะครับว่า พ่อของเด็กไม่ค่อยชอบลูกชายคนเล็กเท่าไหร่ ก็เพราะว่า